ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
คุณอิงนะครับผมโทรมาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
จริง
อืมแบบหนูในชีวิตเนี้ยค่ะไม่เคยสมหวังเรื่องความรักเลยมันเสียใจมาตลอดเลยอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันจะ นั่นแหละอ่ะเริ่มจะรู้แล้วว่าอะไร <laughs> ขอรูปขอรูป
ครับ
อีดอกเดิมเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมีคนหึงหวงอยู่
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูส่งไปใน
ทาง Messenger หรือ LINE ก็ได้ครับเอาที่สะดวกนะครับ
ได้ ได้ค่ะรูปตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลย
ครับปัจจุบันยิ่งดีเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายแป๊บนะคะ
ผู้ชายสองคนเลยเหรอ
ค่ะส่งไปแล้ว
ส่งมาทางไหนครับ
ส่งมาทาง Messenger ค่ะ
โอเคครับ
อืมสวยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จริงสวยแล้วทำไมถึง อาจารย์เห็นมีต่างมิติทั้ง twin ต่างมิติกับ soulmate ต่างมิติแล้วชาตินี้มีคู่ไหมเนี่ย
อืม โอ้โห เอาแล้ว
จริงเหรอคะ
โอ้
หนู
my god เต็งก็สวยนะทำไมมันเหมือนแบบโดนดีดออก <laughs> ดีดออกดีดออกหมดเลย
ใช
ขอดูก่อนนะดูก่อนเพื่อสวยก่อน
่ ก็คือแบบคนที่ผ่านมาค่ะคนที่แล้วอ่ะหนูเลิกกับเขามาประมาณเดือนกว่าแล้ว
เจอแต่ third party ใช่ไหมอ่ะ
หนู ใช่ค่ะหนูไปดูหมอมาคือตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะกริบเลยนะคะจับไม่ติดเลยหนูไม่มี sense เลยปกติหนูเป็นคนมี sense นะว่าคนนี้ดีคนนี้เจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่คนที่ผ่านมาเขาเป็นคนเงียบๆแล้วเขาดีกับเรามากแต่หนูไปดูหมอมาเจ็ดหมอหกเจ็ดหมอได้เขาบอกว่ารอบหลังอ่ะเจ้าชู้กินไปเรื่อย
อืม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  อืม อ่าแล้วเป็นไหมอ่ะเป็นเจ้าชู้ไหมอ่ะ
หนูร้อง หนูร้องไห้หนักมากเลยหนูอะคะตอนหนูเหรอ
ไม่ไม่เขาคนนั้นอ่ะเจ้าชู้ไหม
ตอนที่อยู่กับหนูอะไม่เลยค่ะจับไม่ติดเลยกลับบ้านตรงเวลารักเรามากอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาหนูงอนอะมันไม่ค่อยง้อแค่นั้นแหละ
อืม อ่าแล้วเลิกเพราะอะไรอ่ะเลิกเพราะเขามีคนอื่นเหรอ
เลิกเพราะตอนนั้นหนูงอนเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นไปตัดสินเขาใช่ไหมเนี่ย
หนูงอนแล้วก็หนูก็กลับบ้านเลยจริงอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเนาะ
แล้วมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าผันหายหรือเปล่าคะคือเหมือนกับรู้สึกแบบเราอีก
อืมอะไรมันหายไปอุ้ยทำไมเต็งร้อนจังเลยอะร้อนอีกแล้วร้อนอะไรวะเนี่ยร้อนของเหรอลงเสน่ห์ไหมอ่ะเต็งอ่ะ
มันรู้สึกว่า ไม่ได้ลงเสน่ห์ค่ะแต่ว่าหนูเคยฝากไหว้พระแม่ลักษมีสองครั้งค่ะว่าขอให้ลืมเขาเพราะหนูไม่ไหวแล้วหนูเสียใจจนแบบ
อ๋อ
จะตายแล้ว
เอาลูกคนนั้นมาดูหน่อย
เขินจังค่ะหนูอ่ะไม่ค่อยมีรูปคนนะเดี๋ยวหนูจะพยายามหาแป๊บนึงนะคะ
อ่าฮะ
มันจะมีรูปคู่ด้วยไหมอ่ะ
ได้เอามาเถอะเอามาเถอะเดี๋ยวจะดูพิจารณาให้ว่ามันคืออะไรอาจจะแบบ
ได้ ได้
เขาเล่นของใส่เราหรือเปล่าหรือเป็นผู้ทวินไหมหรืออะไรต้องดูก่อนค่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน
ใจเต้นแรงมากเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ตื่นเต้น แต่ที่แน่ๆมีคู่ต่างมิติแน่นอนอะเห็นอยู่สองคนนะแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องดูก่อน
อืม โอ้ยอย่าบอกว่าลบแล้วนะไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคือหนูอ่ะหนูทำบุญเยอะมากค่ะให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อือฮึ
ทำเยอะมากๆมากๆเลยแล้วก็
ทำเยอะแต่เต็งก็ไปขอพรเรื่องคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเยอะมากๆเลยแล้วก็
ขอทำไมอ่ะเนี่ยเขาฟ้องเนี่ยเต็งไปขอพรเรื่องคู่หรือเปล่าตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไรนะ เออหนูถามว่าขอไหมหนูขอให้ลืมคนนี้
ขอให้เจอคนที่ดี
อ่าใช่ค่ะใช่ใช่ขอให้เจอคนแบบตรงตาม
อืม
master list ที่แบบเราแบบใช้กฎแรงดึงดูดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เขียน list ตามที่เราอยากได้
อืม
หลายข้อมาก
ไม่ต้องขอหรอกตัวเองเดี๋ยวพอขอแล้วมันจะไปเอาคนที่ไม่ดีมาใช้กฎแรงดึงดูดได้แต่ไม่ต้องขอค่ะแค่เรามั่นใจว่าเราคู่ควรที่จะได้รับแค่นั้นเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะเหวี่ยงให้แล้วเราไม่จำเป็นต้องขอเขาหรอกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เวลาเราใช้กฎแรงดึงดูดอะค่ะเรา
อืม
manifest จริงเขียนนู่นนี่จริงแต่ไม่ต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกไม่ต้องการให้ขอแต่ให้ขอบคุณเขาไปเลยว่าฉันได้แล้วเนี่ยคือเทคนิคในการที่ดึงดูดมาง่ายกว่าการไปขอ
อ๋อ หนูค่ะหนูส่งไปแล้วนะคะคือเปิดให้เขาตะกี้หนูจะอ้วกจะอ้วกรู้สึกจะอ้วกมากเลยทำไม
จะอ้วกทำไมอ่ะทำไมจะอ้วก
ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกขึ้นไส้บอกไม่ถูกค่ะเปิดเฟซเขาหนูบล็อกไปแล้วบล็อกเบอร์บล็อกเฟซแต่เขาอะบล็อกไลน์หนู
อืม
คือหนูอะคือเขาเป็นคนที่แบบผิดอะไม่เคยยอมรับผิดเลยจะชอบปัดปัดปัดให้ตัวเองถูกตลอดแล้วก็โกหกไปเรื่อย
ไม่ใช่ ทำไมนางเป็นคนละมือจังอะ อ๋อ
<laughs> แล้วจับไม่ติดเลยอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ใช่ twin ไม่ใช่ twin บอกเลยว่าไม่ใช่ twin แต่ว่า
karmic ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ twin แต่เขาดูแบบดูทรงแค่นี้ก็รู้เลยนะว่านางเจ้าชู้นะ
จริงเหรอคะโอ้เสียใจอะ
เอ้ยไม่ต้องเสียใจเรามีคนที่คู่ที่ดีกว่านี้อาจารย์บอกเลยว่าเรามีคู่ลักษณะจะเป็นผู้ชายสำอางขาวๆตัวสูงหน่อยประมาณ180
อุ้ยรวยไหมคะอ๋อใช่
รวยไหมเหรอเออรู้สึกจะเด็กกว่าเราอะ
เอ้ยเด็กกว่าหนูอ๋อ
เด็กกว่าประมาณ2 ปีไม่เกิน5 ปีแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่แบบ take care ดีค่ะดูแลดีแต่เรื่องฐานะนี้ไม่แน่ใจอาจจะมารวยด้วยกันก็ได้นะทำด้วยกันแต่ที่บอกเลยว่าคู่ที่เจอเนี่ย
อืม
soulmate แต่คนนี้ไม่ใช่คนนี้เป็น karmic เป็นคู่กรรมเขาดีตอนแรกๆก็จริงนะแต่พอหลังๆแล้วมันมีความแบบไงอ่ะเขาทนการเอาแต่ใจเราไม่ไหววะเนี่ยเพราะเราพอเราไปดูหมอแล้วเราก็มาจัดเขาหรือเปล่ามันทำให้ไม่เขาเรียกอะไรไม่เชื่อใจเขาไง
เนี่ย ใช่ค่ะเพราะว่าคือตอนแรก
มันเลยทำให้ทะเลาะกัน
คือหนูไม่ได้บอกเขานะคะว่าหนูไปดูมาแต่หนูอะแบบโยนหินถามทางค่ะทำเป็นแบบประมาณว่าฉันรู้แล้วนะว่าคุณอะแอบไปทำอย่างนี้เขาก็ไม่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 จนหนูทนไม่ไหวบอกว่าฟังนะฉันจะไปบอกสามีพวกผู้หญิงพวกนั้นไม่ใช่คนเดียวค่ะที่หมอดูบอกฉันจะไปบอกสามีจะบอกแฟนพวกผู้หญิงพวกนั้นว่าคุณเนี่ยไปแอบกินอะไรเงี้ย
แล้วสรุปจริงไหมอ่ะสรุปจริงไหม
เขาบล็อกหนูเลย
เขาบล็อก
ค่ะ
คือประเด็นคือ เดี๋ยวอาจารย์แนะนำเนาะการเราดูหมอดูอ่ะเราดูได้แต่เราต้องใช้วิจารณญาณในการที่ว่าเราอย่าไปเชื่อคนอื่นให้เราดูสถานการณ์หรือว่าใช้จิตเราเนี่ยในการดูคนว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะบางทีสิ่งที่เราไปฟังคนอื่นอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เป็นแต่พอเราไปเหมือนไปหาเรื่องเขาจนเขาต้องหายไปอ่ะแต่อาจารย์ดูทรงแล้วเขาตอนที่อยู่กับเราไม่มีใครแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นเจ้าชู้
อ๋อ อ๋อ
แต่พอตัวเองแบบไม่เชื่อใจเขาจนเขาต้องปล่อยแล้วอ่ะเพราะความรู้สึกอยู่ไปมัน toxic จนทะเลาะกันอะไรกันทั้งนั้นที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็พยายามแบบมาตรงเวลาโทรมาก็รับสายให้ดูโทรศัพท์
ใช่ค่ะ แต่ เอ้ย
แต่ทำไมไม่เชื่อใจกูวะงงมาก กูทำอะไรวะเนี่ยทั้งที่กูเปลี่ยนสันดานแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจนผลสุดท้ายว่าไปไม่รอดว่ะมัน toxic มันทะเลาะกันบ่อยจนเขาก็ไม่เอาอ่ะเขาก็ออกเลย
แต่ว่าคนนี้นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
คนนี้ไม่ใช่มันมาเพื่อให้เรียนรู้ด้านความเชื่อใจมากกว่าเพราะว่าตอนเขาอยู่กับเราอ่ะเขาซื่อสัตย์นะแต่ก่อนหน้านั้นนางก็เจ้าชู้คบหลายคนอยู่แต่พออยู่กับเราเขาก็อยู่มีเราคนเดียวแต่ผลสุดท้ายเราก็ไม่เชื่อใจเขา
หนูเขามาก หนูรักเขามากเลยคือแบบมันเหมือนมันรู้ไม่ได้เลยอะค่ะแบบ
คนเรารักกันก็ต้องเชื่อใจสิเตงแต่เตงไม่เชื่อใจเขาทำไมเนาะ พอเราไม่เชื่อใจแล้วเราไปจัดเขาผลสุดท้ายทะเลาะกันแล้วก็เลิกเห็นไหมล่ะอืม
<laughs> คือหนูอะแบบ คือตอนที่เลิกกันวันแรกอะค่ะคือหนูไปหาพระรูปเนี่ยคือปกติเขาไม่ได้ดูดวงนะคะเขาจะช่วยคนเหมือนกับว่าโดนของทำโดน
อืมอืม อืม อ๋ออ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นหนูไปถามเรื่องงานหนูถามว่าหนูควรสมัครงานวันไหนดีแล้วหนูก็พ่วงไปด้วยว่าผู้ชายคนนี้ดีไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาไปอยู่พระก็คือแบบตกใจเลยประมาณว่าโดนหลอกแล้ว
ตกใจอะไรอ่ะ
คือแบบเหมือนกับไปเรื่อยอะค่ะ
อืม
ท่านพูดแค่ว่าเขาว่าไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ไอ้ไปเรื่อยอาจารย์ถึงบอกว่าไอ้ตอนแรกอะใช่แต่ตอนอยู่กับตัวเองอะมีแค่คนเดียวเพราะกะว่าจะหยุดแต่ผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดเขาก็ตอนนี้เขามีคนอื่นไปแล้วนางเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเวลาไปไหนมัน
แล้ว แล้ว
sex appeal สูงอะเป็นคนมีเสน่ห์แล้วดึงดูดสูงเวลาไปไหนคนก็จะแบบเขาเรียกอะไรอะมันดึงดูดทางเพศสูงเหมือนกันอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปไหนอะไรกับใครมันก็เลยมีเสน่ห์ของเขาอะค่ะที่คนเข้าหาเขาเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วหมอดูบอกว่าเขาว่ามีเสน่ห์ของเขาก็เลยแบบ
อืม ใช่นางมีเสน่ห์แล้วรู้สึกนางจะเล่นของอะไรด้วยหรือเปล่าทำเหมือนเอาของลงตัวทำให้เขามีเสน่ห์มากขึ้นหรือเปล่าแบบลงหน้าทองอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้เพราะความสึกร้อน
หนูไม่ทราบ หนูไม่ทราบ หนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
นางก็เลยมีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์แล้วดูแบบเขาเรียกมันมีเสน่ห์ของเขาเนาะเออดึงดูดทางเพศด้วยแต่ตอนนี้เขารู้สึกเขาจะมีคุยกับคนอื่นแล้วเตง
เขาไม่รักหนูแล้วล่ะค่ะ
ก็เต็งไม่ขี้เงากับเขาทำไมล่ะตอนแรกเขารักนะเขารักเรานะแต่พอผลสุดท้ายมันเขาเป็นคนที่ขี้เบื่อบอกตรงๆว่าเขาเบื่อง่ายเวลาแบบคุยกับใครแล้วมันเอาแต่ใจหรือว่าทะเลาะกันบ่อยจนเขาต้องมีคนอื่นมันเป็นอย่างนี้จริงๆจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนคบคนเดียวนะแต่พอคบแล้วไม่ใช่เขาก็ไปเลยเขาก็เริ่มใหม่หาคนอื่นแล้วอะ
คือ อ๋ออีกอย่างเนี่ยค่ะเขาโกหกหนูแล้วเขาโกหกหนูเลยบอกว่าเขาไม่เคยมีอะไรกับใครเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอ่ะเคยมีแฟนแค่คนเดียวตอนม.6 ตอนนี้เขาอายุ29แล้วแต่พอหนูไปดูหมอมาไม่จริงเขามีไปเรื่อยแล้วคนที่เขามีอ่ะไม่ใช่คนเดียวอะไรเงี้ย
แต่เขาดูตั้ง6-7หมอเลยเอาจริงๆการคบกันอ่ะการดูหมอดูต่างๆอาจารย์แนะนำเนาะมันเป็นการ guideline ชีวิตก็จริงแต่เราดูณปัจจุบันขณะเนาะตอนนี้เราอยู่กับเขาให้เราเชื่อใจคนของเราไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เราทะเลาะกันแบบนี้แหละแต่ตอนนี้คือเขาเป็นคนที่อาจจะมีแฟนคุยไปเรื่อยก็จริงแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มี something ลึกซึ้งก็ได้อ่ะคนเราเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินอะว่างั้นเถอะอย่าไปตัดสินใครเลยแต่ตอนนี้มันเริ่มใหม่ดีกว่าเขาอันนี้บอกตรงๆเขาเป็นคนที่ขี้เบื่อแล้วขี้รำคาญอะเวลาแบบเขาอดทนอดเท่าที่ทนได้แต่พอผลสุดท้ายเขาก็ไม่เอาเขาก็เลยไปเรื่อยเลยค่ะเนี่ย กี่เดือนเนาะ
มันคือหนูจะบอกเงี้ยค่ะคือแบบ มันไม่กี่เดือนแต่ว่าหนูไปอยู่กับเขาในชีวิตเนี้ยหนูไม่เคยอยู่กับผู้ชายแบบนี้แล้วเขาเป็นคนแรกของหนูอะค่ะอาจารย์คิดออกไหม
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
เขาเป็นคนแรกของหนูคือแบบหนูอายุ26 ปีหนูไม่เคยมีอะไรกับใครเลยเขาเป็นคนแรกแล้วเหมือนกับว่า
อืม
พอหนูกลับมาบ้านเดือนกว่าๆนี้เกือบ2 เดือนเนี้ยค่ะความรู้สึกเหมือนกับว่าจิตใจของเราอะมันไม่เต็มร้อยค่ะเหมือนเขาเรียกว่าขวัญหายหรือเปล่าเหมือนกับว่ามันอยู่ที่บ้านของเขาอยู่มันยังอยู่ที่นอนที่อยู่ชั้น3ตรงนั้นยังอยู่ที่ห้องกินข้าวตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่ในรถเขายังไปกินข้าวกับเขาอยู่ยังนึกถึงอะค่ะมันรู้สึกจะร้องไห้
อืม ถึงว่าสิ โดนของ ก็คนแรกด้วยหรือเปล่าก็เลยไม่ไว้ใจถ้าดูแล้วมันทำให้เรา toxic นะอาจารย์แนะนำไม่อยากดูวีวาแต่ถ้าดูแล้วมันทำให้ energy เราบวกขึ้นอ่ะดูได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเก็บดีๆไว้แต่เรื่องไม่ดีทิ้งไปเลยแค่คิดว่าไม่ใช่ของเราแค่นั้นน่ะเพราะชีวิตเราดี
ค่ะ ค่ะ ตอนแรก ค่ะ ตอนแรก อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคอาทิตย์หน้าเจอกันค่ะสวดนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะห้องน้ำ